สวัสดีครับนี่คือรายการตะลุงตะลอนครับรายการที่จะนำตาลมารู้จักกับ คนในวงการก้องนั่งตะลุงครับไม่ว่าจะเป็นนายนั่งจังและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องครับ วงการนั่งตะลุง สัปดาห์นี้ครับผมยังไม่ไปไหนครับเพราะยังไปได้ไม่ได้เพราะว่าเราตื้อว่าเรามาตุลาตีแล้วก็ต้องต้องอยู่ให้คุ้มครับ ผมยังอยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมครับอยู่กับ ผู้ใจคนเดิมผู้มาความสามารถครับ สำหรับ อี พี ที่แล้วครับท่านก็ได้รู้จักตัวตนของนั่งชัดชัยตะลุงลูกทุ่งหรือว่านั่งชัดชัยโซ่ใจยันในนาม นั่งชัดชัยครับ แต่วันนี้ครับผมจะนำท่านมารู้จักนั่งชัดชัยในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือในรูปแบบของช่าง ช่างนั้นมีช่างไรมั้งครับก็ มีช่างตำรูปช่างสั้นแป้งช่างตำตับช่างตำหน้าปราณตำตุกทิ้งตุกยางอะไรแต่เกี่ยวกับนั่งลุงแกตำเม็ดครับ เอาละครับวันนี้เรามานั่งครับนั่งชัดชัยอยู่แล้วครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับครับ
อ่า ซึ่งวันนี้ที่เราอยากมาคุยกันนั่นก็คือกับเนี่ยครับ อุปกรณ์เดี๋ยวว่าพูดถึง การสำคัญใน
ก็
สำคัญมาก
สำคัญมากเลย
สำคัญมาก
สำหรับนายหนัง
เพราะว่า นี่กับ เป็นสิ่งที่รักษาถนอมอุปกรณ์เครื่องมือตำหากินเรานะพี่ไก่นะนั่นก็คือแป้งหนัง
ใช่ใช่ ก็คือหัวใจรักแหละ
หัวใจรัก
หัวใจรัก
พูดถึงว่างเนียนจังตำแป้งนี่หน่อยนะพี่ก้อยนะ
ก็ตีรู้รู้กันน้อย
หน่อยมาก
อ่าประมาณห้าคน
เพราะ
ที่มาทำกายาก
เพราะก็เรียกว่าเป็นงาน handmade นะพี่ก้อยนะนี่มันต้องใช้เวลามันใช้เวลาตึงที่นี่ครับ
ใช่ใช่
สำหรับ ผู้แต่ยังไม่รู้ว่าการสร้างแป้งเป็นบันปรือยังไม่รู้กรรมวิธีการขั้นตอน ทานเลขคลิปนี้ไปแล้วทานอาจจะจุดประกายก็ได้นะพี่ก้อยนะว่าอ่าเออเบิดตั้มปันนี้เบิดตั้มง่ายเดียวหรอกอ่าได้หลงตั้มเลยที่อ่าก็
ใช่
ท่านจะได้เอาไปปรับใจไปตั้มไม่ว่างนะพี่ก้อยนะตรงนี้
ไม่ว่างไม่
มานะครับ เอาเลยครับก็เรามารู้ขั้นตอนกันก่อนดีว่านะอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรมั่งพี่ก้อย
อุปกรณ์ ก็ ก้องไกลตัวกลางมือกลางใจไกลตัว ตกปลา
อืม
อ่าปลาแล้วก็กว้าน
ปลานะครับ อ่า
กว้านแล้วก็มีตอก
อ่า มีตอก
ตอก
อ่า
อ่าก็จะมีดามยาวนะแต่ว่าของผมจะเป็นดามสั้น
อ่า อ๋อก็มีใกล้คือไม่นัดเลยนะครับ
อ่าแล้วแล้วแต่ความถนัดอ่าไม้
อืม
สำหรับอ่า ขอปลาออกว่าน
อ๋อ
เวลาเราป้านะ แล้วก็รับเม็ด
รับเม็ด ก็ไหววัดนะพี่
ไว้วัด
อ่าไหววัด ถึงไอ้นี่ล่ะนี่นี่เดี๋ยวผมแปลกตากันล่ะนี่
อ่าไอ้นี่ก็บางจังก็อาจจะไม่มีนะแต่ว่านี่ คิดขึ้นมา เวลาเราโจรู เนี่ยลักษณะโจรูนี่ ถ้าเรา
อ๋อ
ถ้าเรามาโจเอา
ถ้ามามา
วัดวัดวัด
มาก้าเอาเองกัน
อ่าวัดอันโจอันโจอันมันจ้า
อืม
แต่นี่เราจะจ่ายแบบนี้คือเราตอกปั๊บเดียว
อ๋อ
จองจะตาวกัน ถึงจะเร็ววะ
อืม วัตถุดิบหลักแต่ว่าคาดไม่ได้เลยในการทำแป้งหนังนั่นก็คือไม้ไผ่ใช่ไหมพี่ไก่
ก็ไม่เป้ย
อืม
ไม่เป้ยก็ ไม่เป้ยที่รุก
สีสุกนะด้วนไง
ไม่
ถึงไม้ไผ่ตรงพวกไม้ไผ่นี้ทำได้ไหมพี่ไก่
พวกนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ มันมันอยากอย่างนี้ ไปตรงกันพอเราผ้ามันจะติดคอ คอมันแข็ง
อ๋อ
อ่าแล้วมันนักหาย
อ๋อ
ไม่ไปปลาไม่ไปอื่นๆกระจายแต่ว่า
มันกรอบเลยนะ
กรอบ
อื
สู้ไม่ไปซีรุกไม่ได้
ม
จือกันด้วย
สีสุกนะสีสุก
น่าซีรุก ไม่ไปบาน <laughs> ไม่ไปป่า
อืม ถึงพี่ไก่ปกติแล้วนี่แป้งนี่มันอยู่ในขนาด เท่าไหร่อะพี่ไก่
ขนาดอ่าแปดสิบอ่าคูณเมตร
ขนาดมาตรฐานตัวนี้ แปดสิบคูณเมตร
กว้างแปดสิบ อ่าสูงหนึ่งเมตร
ซึ่งถ้าเราเทียบกับแป้งหนังสมัยก่อนนะพี่ไก่มันแตกต่างกันมากมายครับ
ความแตกต่างกันเต่าแต่ ขนาด
ขนาด กับซีตอกมาพี่ไก่แต่บน
กับสีตอก แต่มันต้องให้จมจ้วนกันจมดุลกัน
อืม นี่เขาเรียกว่าตอกนะครับนี่พอพ้ามาบันนี้ก็คือเขาเรียกว่าตอก
ตอก
ในการสร้างการขึ้นลายกันเลยนี่มันก็เป็นรูปแบบเดียวกับเราสร้างซาดหรือว่าสร้างปัดตามผักกลางเลยก็บันหน่วยนะพี่ไก่นะที่สร้างจูดนั่นนะ
อ่าไกลๆกันแต่ว่ามันพวกแป้งพวกนี้มันมันอยู่ในประเภทครับพวกเครื่องจ่ายพวกดองพวกเจยนะ ว่าต้องจับในตรงกลาง
อ๋อ
แต่ถ้าราดนี่เราเริ่มไปแต่กอบได้
อืม
เริ่มไปแต่หลังไป
อ
แต่พวกืนี้ต้องจับตรงกลาง
ม อืม
ตั้งจุดต้นกลางก็เลย ดีมันดีเจยดีดอง
อืม
ดีอันคือจุดต้นกลาง
ซึ่งไล่นี่ปกติมันจะมีกี่ไล่พี่ไก่
ไล่แล้วว่าเดิมเรื่องก็เป็นไหลตรง
หลายซองหลายซองนั่นคือหลายซาดนะครับ
อ่า ไหลราด
อ่าหลายซาด
แต่ปัจจุบันนี้ก็คือความต้องการ อ่าก็อยากจะให้มีลายนู่นลายนี้ขึ้นมาก็ทำได้ แต่ถ้าว่าพูดถึงความคงทนนั้นบอกหลายตรงบอกได้ทนว่า
อืม อื
แต่พวกดาวล้อมเดือนพวกแปดแจกพวกอะไรแบบนี้มันช่วย
ม
แต่ว่าความคงทนจะน้อยกว่าพวกหลายจ้องเพราะมันต้องกล้ามหมาก
อืม อืม
ต้องกล้ามตอกซี่ตอกหมากถึงมานั่ง
ถึงถ้าพูดถึงแล้วนี่ แพงหนึ่งน้อยนี่เราใจระยะเวลากี่วันนี่กัน
ระยะเวลาเก้าวันสิบวันต่อหนึ่งหน่วย
อืมก็คือในการวันที่วันนี้ก็คือเซตเม็ด
ตั้งแต่ห้าไม้มาเลยนะ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้ามันจะช้าอยู่นิดหนึ่ง กับการที่ว่าเราต้อง แฉตอกแฉได้
อ๋อคือ
แต่ถ้าทำจริงๆอายุที่ประมาณไม่เกินสิบวัน
การเชนี่เชเพื่อจุดประสงค์อะไรไปกัน
อ่าก็ว่ากันหมดกันได้นาน
อ
อีกอย่างหืนึ่งคือการถนอมเส้นตอก
ม
อ่าอย่าให้มันแตกกรอบแตกเหลี่ยมพอเราจ่ายเข้ามาสั้น
อืม
มันไม่ยัก มันต้องเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยหนึ่ง อ่าก็การเลือก วัตถุดิบ
อืมครับ
คือคือห้าต้องไปห้าไม้ป้อย อ่าจ้องพอได้มาแล้ว ต้องป้าให้เป็น
อืม
ขนาดความกว้างเท่าน้อย
ครับ
อ่าแล้วก็จ้ำ มาหนังป้าให้เป็นเส้นตอก หลอกปลือใหญ่ยักหลอกปลือใหญ่มัน อ่ามัน หน้ามั่งบางมั่ง
อืม
แล้วก็มาหนังกูดหนังเล่า เล่าเจ็ดอ่าเจ อ่าสมัยก่อนเจกันสิบสี่สิบห้าวัน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีตัวช่วยนะเพราะว่ามันจะมีพวกน้ำยากันหมดกันด้วย
อืม อ่าครับ ก็พูดถึงแล้วนะครับก็ ไม่ใช่ง่ายนะครับเพลงน้อยตรงนี้ถึงยิงเป็นงานเงินเมฆปานนี้ครับ อย่าอย่าว่าเพลงว่านะพี่ก็คือ <laughs> อย่าอย่าอย่าว่าเพลงแต่ละเพลงเพลงนะครับเพราะว่าตั้งแต่จังไข่ลาวไม้กว้างนี่ครับตั้งแต่ไปห้าไม้ตั้งแต่มานั่งเล่าตอกเลือกไม้
เรา
ถึงนี่ว่างอีมาขึ้นรูปขึ้นเลยนี่ มันวันเดียวไม่ใช่เทส
ได้ว่าการหัดจริงๆมันมันใช้เวลานานนะการจ้านนี่แต่พอเป็นแล้วก็
ครับ
ก็ไม่นานเรื่องจ้านนะแต่มันจะมาจาเรื่องการโปกเนี้ย
ครับ อ่านี่อันนี้ครับ
อ่าการโปกกอบ อ่าอะไรก็การ ตักง่างแลน
อ่าตรงนี้นะครับ
อ่าก็เรียกตัก
ลักษณะตรงนี้ก็จะเรียกว่าห้างเล่นนะครับตรงนี้
เรียกว่าตักหนองซิง
หนองซิง
แล้วก็วงในมันจะมีตักที่กันลาวเรียก
อ่า
ไอ้จุงนางคืออันคือปิดกอบสิ
อ่าเพื่อความสวยงามนะมากว่านะพี่ก้อยนะ
เพื่อความสวยงาม
ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี่ก็จะใช้ไว้นะพี่ก้อยนะแต่เมื่อโลกพัฒนาเราก็มาใช้เส้นพลาสติกแทน
ใจไหวใจไหว อ่ามันเป็นเหมือนไหวแหละปฏิกนี่ก็
อ่า
แต่ก็อยากเป็นไหวเทียมนะ
ไว้เตรียม
แต่ไหวมันค่อนข้างจะอยาก
แต่ถึงที่นี่ไว้ก็ต้องมาเล่าตีของเรานะแต่พูดถึง
ไหวก็ อยาก
อืม
ป้าเจ็ด อ่าถึงก็เอามาขี้ออก
อืม
ขี้ออกเจ็ดถึงก็ อ่า จากให้เป็นเส้น
อ่า
จากให้เป็นเส้นเจ็ด กูดไม้บางอ๋อไหวได้ครับ
ไหว้ก็ไม่ใจใจได้ถูกตะนิดเรานะ
ไม่ใจตกชนิด
ก็คือไหว้ไหว้ป่าไหมไหว้เขาไหมก็เรียกว่าไหว้ได้เลย
อ่ามันพวกไหวไหวง้อม
ไหว้อ้อม
อ่าไหวง้อมแต่เล็กๆนะ
อ่าครับ
ที่ก็สั้นกลาสั้นได้ไหวง้อมไหวกลิ้งไหวปน
อืม ไหว้ไส้นี่ใจได้ไหมพี่ไก่
ไหวใช่ไม่แน่ใจว่าจะเกลียมไหมแต่เดี๋ยวนี้ที่ใจอยู่ก็คือไหวง้อมไหวกลิ้งอ่าไหวกลิ้ง
ไหว้อ้อมนะ
ไหวปน
อืม เอาละครับ ฟังจังใกล้เราเลยครับ อาจจะไม่เห็นภาพต่อเดี๋ยวเรามาให้พี่ไก่แก่ซาติดไอเดียว่ากับว่า วิธีการขึ้นไล่นี้เขาขึ้นกันบรรพลือแต่ถึงสร้างกันไปบรรพลือครับอ่าเดี๋ยวเราจะมีตามชมครับไปชมกันเลยครับผมครับ นี่เราจะมาแลกการขึ้นรูปกันอ่าการขึ้นรูปขั้นตอนแรกนี่คือต้องทำบรรพลือก่อนพี่ไก่
อ่าพอหลังจากเราได้เตรียมตอกมาแล้วนะ
ครับ
อ่าขนาดของตอกความยาวเลย แต่ชิ้นงานที่ทำ แต่ว่าแป้ง อ่าสูง หนึ่งเมตร ตอกนี่จะต้องอยู่ที่ประมาณ เมตรสิบเซน
อืม
เราเจือวัวไป เวลาตัดตรงนี้
อ่าครับ
อ่าพอได้ตอกแล้วก็ เอามาจัด <coughs> การตั้งลาย ตั้งลายนี่ก็ เตรียมตอกเอาไว้ เจ็ดเจ็ดสี่
กี่ จัดซีนะตรงนี้
ซึ่งก็เรามาตั้งเรียง ซึ่งอะไรขนาดอ่าพอได้กึ่งกลางของตอกนะ กึ่งกลางอยู่ประมาณตรงนี้
เราจ่ายอะไรวัดอะไรกันด้วยนี่คือรับเม็ดนะนะ
อ่ารับเม็ด
อ่าครับ
แต่ว่าทีนี้อัน <laughs> จะใช้กับหลายเบื้อง <laughs> อ่านี่เบื้องสามแผ่น
อ๋อ
เม็ดยี่สิบ
อืม
ถึงจะเอาจุดกลางตรงนี้
อ๋อ
ถ้าเราหนังวัดตรงนั้นนี่คือไม่ไหว แต่อันนี้
อืม
อาจจะภูมิปัญญา
อ่าครับ
อ่าถึงตอก อ่าเราจะยอม ก็แล้วแต่ อ่านี่เขาตั้งมาแล้วนะมันมีร่องแบบคือยอม
อ่าครับ
กับซี่ตอกไม่ไปธรรมดาอ่าบอกกาจุดรุ่นกลางได้แล้ว อ่านี่เรามา อ่าตอกเจ็ดตอก เจ็ดตอกนี่ก็คือตั้งนี้เรา หยอกอันกลาง กามไปซ้ำ ยกอันกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ยกอ่ายก ยก อันกลางเผืออันกลางไปตรองถึงยกอันกลางกลางไปตรอง อ่า ตั้งลายลูกแก้ว
อ๋อนี่คือลายลูกแก้วนะพี่ไก่
ลายลูกแก้ว อ่าถึงการตรงนี้ก็ยกร่องกามจ้าม รอดมา อ่ายกสามอ่ายกตรอง กามหนึ่ง อ่าอยู่ในตนาปันนี้ซึ่งเราก็จัด ซึ่งฝั่งนู้นก็เหมือนกัน โอดปั๊บ
อันนี้เราต้องกำหนดมาปีปีไก่ว่านั่งไม้ไผ่กับไอเนื้อไม้ไผ่อันไออะไรอยู่ในอยู่นอกอะไรแบบนี้พี่ไก่
อ่าเรื่อง ผิวไม้ไผ่ปกติคือจะกูด
อ๋อ
แต่ว่าถ้าว่า เป็นเป็นเป็นแป้งที่เราจ่ายซี่ตาหนอกันนะ
ครับ
อ่าไหวผิวมันนี่ จะอยู่ข้างนอก
อืม
เพราะเรา พวกนี้อันซี่มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าปกติไม่เหมือนถึงเราสามารถตาซี่เก็บได้ ซึ่งควายควายกี้มันนะอยู่ประใน
อืม
ควายที่ไม่ตาซี่นะมันจะ อ่าความสวยงาม มันจะสวยงามดีวะเพราะมันสม่ำเสมอเลยสิเนี่ยถึงนี่ครับ คอยจัดตีลังนะบางคนก็จัดไปเลยก็ได้แต่ตัวกลางนี่ยังจัดจัดเลยก็ได้ พยายามให้ไอ้จิตให้แน่นว่ะ
ก็คือไอ้นี่ก็คือว่าเว้นซ้ำ ในในการเว้นนี้ก็คือไอ้นี่ก็คือ ไปบันเรือพี่ไก่นี่
ยกหนึ่งกามตรงหนึ่งกามตรงไปตีตอกตีตอก
อ๋อ
แต่พอพลิกตานูกันมันก็ไปลงเหมือนกัน
อืม
แต่วิธียกก็คือยกไปตีกามไปตี สามตอกสองตอกแล้วแต่เราต้องการให้ดอกง่ายดอกเล็ก อ่ามีการตั้ง ตั้งลูกกี้
อ๋อวันนี้เขาเรียกตั้งลูกขี้นะนี่
อ๋อมันไล่จับ ตั้งดีมันมั่งดีเจยดีดอง ตั้งลูกกี้ตั้งลูกกี้อัน เมื่อเราทำเจยทำดอง อ่าแบบ พอตั้งจุดศูนย์กลางได้แล้วที่เหลือก็ เราย้ายกามกี่ตอกก็ได้ทีนี้กามสามตอกก็ได้ กามสองตอกเหมือนเดิมก็ได้ แล้วแต่จินตนาการไป
แต่ว่าถ้ากลุ่มมัวทั้งนั้นก็คือว่าโต๊ะลายไม่เม็ดไม้เนี่ยพี่ไก่นี่
ก็ ถ้าว่าลึกจนเกินกำตกจะออกหมด
อืมก็คือเลขหายคือว่ามันนี่เล่เป็นไล่ได้ก็ต่อเมื่อว่ามันเริ่มได้ไปครึ่งนึงแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าว่าตอกเรายอมมันนี้เราจะแลง่าย
อ๋อ
อ่ะบอกนี้มันพิษกับจีนานอื่น เราทำไป แล่ไป อ่าซึ่ง มันจับในจุดรุ่นกลางนะ
ครับ
แต่ว่ามองให้ดีก็คือ ก็ นั่งตะลุงเรา มันต้องมีจุดรุ่นกลางแหละแต่มันก็ย้ายออกไปเหมือนวงน้ำมันนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ครับ
อ่านี่ก็เหมือนกันเริ่มจากจุดรุ่นกลางแหละออกกระจายออกกลาง
อืม
อ่าปกติหลังก็พอเป็นดอกมันนี้แล้วก็ เราใส่กลางนี้กลางนี้แล้วก็ใส่กลางนี้ จนว่าเป็นปืนใหญ่ขึ้นมา
ก็คือว่ากันง่ายๆก็คือเรียกง่ายคือว่าพยายามจำไม่ได้ว่าหยกกี่ที่ใส่กี่ที่แล้วคือว่าจำลำดับนั้นได้คือว่าคุณก็ทำได้เลยอะ
มัน อ่าเนี่ยจุดรุ่นกลางคือตั้งไหลเนี่ยได้
อืม
อ่าถ้าว่าเป็นราดเป็นไรแบบนั้นเราจะเริ่มไปแต่นี้
อืมครับ
หรือว่าจะเริ่มตรงกลางนี้ก็ได้แต่ตอกมันต้องปรับไปไกวนู้
อ๋อ
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
คือถ้าเป็นซาดเป็นอะไรแต่ต้องมาลืมจุดรุ่นกลางคือมันก็ได้แก่พื้นแถวนี้นะไม่เคยนะแต่ว่าถ้าเราลืมแต่หัวนู่นก็คือว่ามันก็ได้พื้นใหญ่นั่นใหญ่ขึ้นแต่แต่ว่าเรากำหนดนะว่ายาวไปขนาดไหน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวกำหนด เนี่ยชาติก็เหมือนกันอยู่ในหลักฐานนี้ แต่ก็จะปรับไปบ่อนี้หนึ่งตอกนี้จะปรับไป ถึงจะโตยาวใจยาวถึงไหน แต่ว่าพวกแป้งพวกเจยพวกดองนี่จะเริ่มจากรุ่นกลาง
อืม อ่าครับนี่ครับ คราวๆนะไม่เคยนะนี่ก็คือว่าขึ้นขึ้นดอกเพราะว่านี่คือหัวใจหลักของแป้งหนังนะครับอ่าคือกลางแป้ง
อ่า
พอพ้นงานเด็ดเสร็จแล้วปุ๊บเราจะได้มาเป็นในลักษณะ อ่านี่ครับ
อ่านี่เป็นพื้น
เป็นปืนนะครับ อ่าเป็นปืนแบบนี้
ก็พอได้เป็นพื้นแล้วทีนี้เรามาจัดเลย ใช้ เล็กใช้ใกล้กวางก็ได้ปากแบนๆนะตรงนั้นกัด
อ่าครับ
กัดเกี้ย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 แน่น
อ๋อ
พอเล่าเล่าไอ้ เป็นลักษณะตามที่ต้องการในแป้งอ่าก็แป้งเนียน ถ้าว่า ไอ้แข็งแรง อ่าเล่าอยู่แบบลักษณะ ก็เรียกว่าตรงล่างเตานะบาง
อ๋อ
บางหลังได้จะอยู่ในลักษณะนี้
ก็คือแต่เราจะเห็นว่าแต่เป็นวงตรงนี้แต่ก็ระบายสีมั่งก็ตักเป็น
ใช่
วงกลมมั่งเลยมั่งก็คือว่าไอ้นี่ไม่ใช่ว่าทำเพื่อสวยงามอย่างเดียวก็คือว่ามันก็คืออ้วใจรักก้องแต่ว่าทำให้แป้งนี่แข็งแรงกันนะไม่เคยนะ
ใช่ อ่าการที่เป็นควันปลานี่นั่นคือเท่ากับว่าเป็นตัวรัง เป็นการรัง ครอบหรือว่าไม้ร่องชิ้นเนี่ย อย่าให้มันนั่งกันพอเราใช้รูปมากๆบางทีมันลุยได้ บางคนวิ่งบนสั้นนี้ก็คือเราต้องอ่าใช้ไปอีกเส้น
อืม
ตรงนี้อาจจะจ่าย ไว้ อาจจะจ่ายเชือก